สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับฟังกันนะคะ เรามาใส่หูฟังแล้วฟังกันนะคะ ยังอยู่กับลูกกอล์ฟนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะคะ มูลนิธิ เอส ซี จี นะคะ ยังคงพูดถึงเรื่องของทักษะเนาะในการเอาตัวรอดในยุคนี้ แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มี แขกที่น่าสนใจมานะคะ ไม่ได้คุยกับ คนที่น่าสนใจมาสักพักใหญ่แล้ว แต่รู้สึกว่าคนนี้น่าสนใจนะคะ แล้วก็น่าจะมีมุมมองที่ ดีๆนะคะ มาฝากทุกคนนะที่เป็นแฟนรายการฟังกันนะคะ เรามาเจอเขากันนะคะ คุณนีโน่ค่ะ เอาล่ะทุกคนนีโน่มาแล้ว สวัสดีค่ะนีโน่
สวัสดีครับพี่ลูกกอล์ฟครับ
สวัสดีค่ะ พี่จะเรียกว่าน้องนีโน่นะ
ได้ครับ
ได้ไหมแต่ว่าจริงๆเราเป็นคน gen เดียวกันนะนีโน่นี่นับเป็น Gen Y
<laughs> นับครับเพราะว่าหน้าตาผมอาจจะเกินเกิน Gen Y แล้วครับ
นีโน่ทันแบบทันเพลงในยุคเรามาดูดีกว่าเป็น Gen Y จริงหรือเปล่าทันพวกแบบเพลงแบบยอมยอมเป็นข้าวมันไก่อย่างเงี้ยทันไหม
<laughs> ทานทานครับ
หรือหรือว่านีโน่เป็น
ยู เอช ที
เออเออ
ยู เอช ที นะ
เออยังทันเนาะยังทันเนาะเป็นแบบน่าแต่ว่าก็ยังเป็นนับเป็น
<laughs>
Gen Y อยู่แล้วกัน แล้ววันนี้ก็เป็น
ใช่ใช่
Gen Y หนึ่งคนที่พี่คิดว่าประสบความสำเร็จมากๆเอางี้ดีกว่าใครที่เกิดว่ากำลังเอ่อฟังกันอยู่ แล้วก็ไม่ได้เอ่อคุ้นหน้าคุ้นตานีโน่อะไรเงี้ยพี่คิดว่าแบบรู้จักเพลงแน่นอน เพราะว่านีโน่ทำเพลงกับน้องสไปร์ ค่อนข้างเยอะพี่ไม่ได้พี่ไม่มีลุยวิตอง
ครับ
พี่ไม่มีลุยวิตตอง มีแต่นี่ก้อนโตหนูน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่
ซึ่งวันนี้เนี่ยที่พี่เรียกนีโน่มาเนี่ยพี่รู้สึกว่านีโน่น่าจะเป็นจุดเชื่อมที่ดีของคนที่เป็นคน Gen Y ที่ได้ทำงานกับ Gen Z จริงๆเราก็เลยได้มาเจอกันในฟังกันในวันนี้อย่างพี่อย่างเงี้ยพี่เป็น Gen Y ที่สอน เอ่ออาจจะสอนแล้วก็คลุกคลีกับ Gen Z แต่ไม่ได้ทำงานด้วย แต่คุณ
ครับ
น้องนีโน่นี่น่าจะเป็นคนที่ทำงานด้วยเลยถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาล่ะ ดังนั้นวันนี้เรามา
ใช่ครับ
คุยกันแล้วกันนะฮะก่อนจะไปพูดถึงทักษะของของ Sprite ที่ที่ นีโน่แบบว่าสังเกตว่ามันเป็นจุดเด่นๆอะไรเงี้ยอยากจะถามนีโน่นิดนึงว่าการเป็นคน Gen Y ในมุมของนีโน่เลยนะเอานีโน่เป็นหลักเลยนีโน่รู้สึกว่ามันได้หล่อหลอมทักษะอะไรให้นีโน่มีบ้างทักษะที่ที่นีโน่อะ ในฐานะที่นีโน่เป็นโปรดิวเซอร์ในฐานะที่บอกว่าเนี่ยเป็นคนในยุคนี้ทักษะอะไรที่มันรู้สึกแบบเฮ้ยมันที่เรามีแล้วมันทำให้เรารอดหรืออะไรแบบเนี้ยงี้อย่างงี้เราเอาสั้นๆก่อนนะเรามาเริ่มแบบนี้ดีกว่า
ครับ
สามสามคำ ที่นีโน่รู้สึกว่าเป็น ทักษะเด่นๆที่ทำให้นีโน่เนี่ยรอดในยุคนี้อ่ะอย่างพี่อย่างเงี้ยตอนที่พี่พูดในรายการฟังกันไปก่อนหน้านี้พี่ก็พูด
ครับ
ว่าแบบว่าอ่ะเป็นแบบว่าความอยากรู้อยากเห็น นึกออกไหมความอดทนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมของผมใช่ไหมครับผมความขยันครับ แต่ขยันก็ยังไม่พอ <laughs> ขยันผมว่าต้องต้องอย่างแรกต้องขยันแล้วก็ความพยายามต้องมีอยู่แบบ มากๆมากกว่าที่เราจะ คิดคิดถึงได้ครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นคือสิ่งที่ผมทำอยู่เมื่อมันแบบ เมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
แล้วก็ ผมว่าวินัยสำคัญด้วยครับ วินัยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่อยู่รอด จนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับในวันที่เราขึ้นสูงพีคถ้าเราไม่มีวินัยบางทีเราก็ตกลงมาเราก็เจ็บมากๆอย่างเงี้ยก็มีครับผมมักจะเจอศิลปินหลายคนแล้วก็อ่าแบบผมก็จะบอกเขาเสมอว่า อยู่ต้องมีวินัยนะอยู่ต้องขยันอดทนจะแบบเนี่ยมีสามสามสามสิ่งอย่างเนี้ยผมว่า คือความอยากรู้อยากเห็นผมว่าตอนนี้เจนเจนเจนรุ่นพวกเราก็คือแบบผมว่าเจนเรามันเป็นเจนเอาตัวรอดเลยครับ
อืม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 
<laughs> เพราะว่าในยุคยุคยุคของยุคของธุรกิจ business ทุกอย่างมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากเปลี่ยนผันมาจากอนาล็อกสู่ดิจิตอลอย่างเงี้ยผมก็อยู่ในยุคที่ยังแต่ก่อนอ่าค่ายเพลงก็มีแค่แกรมมี่ อาร์ เอส ตอนนี้แบบโอ้โห
อืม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 
independent เงียบไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่แต่ผมก็อยากจะบอก Gen Z ว่าแบบเออ แต่ตราบใดที่ you ยัง independent แต่บางทีเราไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยครับประสบการณ์ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะ yes or no เนาะ ผมก็เลยคิดว่าถ้ามีสามข้อนี้มันก็อาจจะช่วยให้เราแบบเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆกับเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรเงี้ยครับพี่ลูกกอล์ฟ
คือสามอย่างที่คุณพูดมาจริงๆพี่พี่อยากจะขีดเส้นใต้อันหนึ่งมากเลย <laughs> พี่คิดว่าแบบไอ้คำว่าแบบ มีวินัยอ่ะเอาพูดตรงนะมันเหมือนพูดง่ายแต่จริงๆมันยากมากเลยนะ
ยากใช่ตัวผมก็ยังยากเลย
คือมัน ไอ้คำว่า discipline อ่ะคือมันคือ
ใช่ใช่
มันเป็นหนึ่งในทักษะที่พี่รู้แหละว่าแบบเฮ้ยถ้ามีมันคือเราคงเป็นเราคงเป็นยอดมนุษย์ในในสิ่งที่เราทำประมาณหนึ่งเลยนะเพราะว่าสมมติทุกวันนี้ใช่ไหมอ่ะพี่ขอแชร์ละกันเพราะว่ารายการฟังกันมันเป็นการแชร์กันไปกันมาคือพี่สอนอ่ะ คือ พี่ก็จะขีดเส้นกับตัวเองตลอดว่าแบบเฮ้ยเราสอนอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องมีวันที่เหมือนเราแบบต้องหาความรู้เข้าตัวทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย แล้วพี่คิดว่าเหมือนเหมือนนีโน่เหมือนกันที่มันก็ต้องขีดเอาไว้ว่าเฮ้ยอันนี้ต้องทำนะมันต้องฝึกมันนี้ต้องทำตลอดทำตลอดมันไม่ได้ถ้าไม่ทำมันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็พลาดด้วยบางทีมันก็แบบเหนื่อยอ่ะ <laughs> ก็ไม่ ไม่อยากทำนึกออกปะฉะนั้นพี่คิดว่าก็
ครับ
เป็นเป็นเป็นหนึ่งในทักษะที่พี่คิดว่าเป็นเป็นจุดเด่นๆเลยล่ะที่แอบอยากให้แบบน้องๆหรือผู้ฟังที่เป็น Gen Z มาแบบ มาเอาไปจากตอนนี้คือคำว่าแบบมีวินัยอ่ะคือเหมือน
อืม
ตั้งเอาไว้แล้วก็ ทำมันแบบตามที่เราแบบตั้งเอาไว้อ่ะแล้วก็แบบว่าเออแบบไม่ว่าจะมีอะไรที่แบบเข้ามาขวางทางหรืออะไรก็อย่างน้อยคือ
ใช่
ทำอ่ะยังไงก็ต้องทำมันอ่ะนึกออกไหมเหมือนวางเอาไว้แล้วว่าเฮ้ยจะทำวันนี้จะอ่านหนังสือในช่วงเวลานี้จะไม่วอกแวกในช่วงเวลานี้จะต้องทำอันนี้อะไรแบบเนี้ย พี่คิดว่าเริ่มด้วยอะไรเล็กๆก่อนก็ก็น่าจะช่วยนะฮะเพราะว่าเอาจริงคือพอมองย้อนกลับไปสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าไอ้คำว่าการมีวินัยเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
มันช่วยเราได้หลายแบบ หลายอย่างในชีวิตมากอะไรเงี้ย
ใช่ครับเหมือนเราได้ใส่ข้อมูลอ่ะผมผมมักจะก็เป็นเหมือนทุกคนผมว่าทุกคนไม่ได้เป็นไม่ได้ perfect แล้วก็อ่ามันอย่างน้อยมันมีมันมีมันมีเหมือนเวลาแบบ alert อ่ะเหมือนเหมือนถ้า phone ก็คือจะมี alarm แบบว่าโย่ฮัลโหล อ่านหนังสือนะฮัลโหลเอ้ยออกกำลังกายนะกินอาหารดีๆเอ้ยเรากำลังจะกินไขมันแล้วโอเคเรากินได้นิดนึงเราอาจจะแบบไปทำอะไรเงี้ยมันมันก็ช่วยได้ช่วยได้เยอะครับเออ
เออ อืม โอเคโอเคอ่ะ
ครับ
ตอนนี้เรามาพูดถึงเอ่อน้องสไปร์จากมุมมองของคุณเอ่อนีโน่ผู้ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นะจริงๆคือรู้รู้สึกว่า <laughs> เรารู้สึกว่าเวลาเราอยู่กับเด็ก Gen Y ที่ที่เด็กมากๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแก่ไหมอันนี้ก็ถามตรงๆกันเรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ย
เริ่มเริ่มเริ่มมีบางบางบางความรู้สึกครับในในวันที่เจออย่างสไปซ์อายุสิบสามวันนี้ก็อายุสิบหกแล้วอ่ะก็คือแบบ เออที่เราเริ่ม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 แก่แล้วเนาะเริ่มแบบจะเข้าเลขสามแล้วอะไรเงี้ยครับแบบเออความคิดแบบเราเราเหมือนได้เลี้ยงลูกอะครับพอได้เจอเด็กเจนเจนเจนใหม่อะไรเงี้ยครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ คือ ที่ถามเนี่ยเพราะว่าคือบางทีเนี่ยบางทีพอเราใช้ชีวิตไปอ่ะแล้วเราก็ยังเอ่อมีความเป็นเหมือนแบบรู้สึกว่าเรายังยังเด็กอยู่อ่ะนีโน่เหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ยวันนี้พี่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่แก่ เข้าใจปะแต่พอพี่มาแบบนีโน่อายุยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยพี่ก็แบบ เชี่ย <laughs> ฉันก็ฉันก็
<laughs>
ฉันก็ไม่ได้เด็กแล้วดีหว่านึกออกปะแต่พอเราใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆอะบางทีเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังเก๋อยู่เราก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยเราก็ยังแบบเอารอดอยู่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาแบบเจอคนที่แบบอย่างนีโน่หรือแบบมาคุยกับคนอย่างอ่ามามาให้นีโน่พูดถึงสไปซ์ซึ่งเราแบบเชี่ยเขาอายุเท่านี้เองว่ะเชี่ยจริงด้วยอ่ะฉันฉันแก่แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามคำถามเมื่อกี้ไป
ผมผมเริ่มผมเริ่มเข้าใจสิ่งที่พี่ลูกกอล์ฟพูดแล้วแบบเออใช่ทำไมเราเริ่มแก่ขึ้นไปเรื่อยๆแก่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแบบเอ้ยมันเด็กจังเลยวะเนี่ย
นึกออกไหมอ่ะจากการทำงานกับสไปร์มา
ใช่ ครับ
พี่จะถามอย่างหนึ่งก่อนว่าในฐานะที่เป็นคน Gen Y เนอะ แล้วก็ทำงานโดยตรงกับเด็ก Gen Z รู้สึกว่าอะไรที่แบบ ต้องระวังมากที่สุดขอสิ่งที่เรารู้สึกแบบนี้ต้องระวังเวลาในการรับมือหรือในการร่วมงานกับเขาหรือไม่มีเลยก็ได้นะ
สิ่งที่ต้องระวังใช่ไหมครับ ผมผมผมคิดว่ามันก็เป็นวัยที่ผมว่าเป็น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 วัยที่ที่ต้องกล้าเลอะนะแบบต้องกล้าแบบ ต้องต้องต้องกล้าแล้วก็ครอบครัวก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาอยากจะทำอะไรเขาอยากจะแบบให้โอกาสให้ให้เขาได้ลองได้อะไรก่อนเนี่ยครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ผมเจอเด็กเจนเจนเนี้ยที่แบบโหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอทำแบบเก่งนู่นเก่งนี่ทำบีทได้วาดภาพได้ โค้ดโปรแกรมได้อายุสิบสาม อะไรอย่างเงี้ยผมแบบฮะ ทำได้ยังไงซึ่งซึ่งผมว่าเนี่ยแหละนี่แหละมันมันผมว่ามันเป็นคือเขาเป็นอนาคตของชาติอะครับผมว่า ยังไง ยังไงเราวันหนึ่งเขาก็ต้องมีคลื่นลูกใหม่แล้วก็ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องสนับสนุนให้เขาไม่ว่าจะ ทางไหนแต่ว่าอย่างน้อยคือ อ่าประสบการณ์ล่ะครับมันอาจจะ อ่าเราเราก็ต้องรู้ limit ของของของการเรียนรู้ด้วยด้วยเนาะอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยมีที่ปรึกษาที่ปรึกษาเนี่ยสำคัญ
อืมอืมอืม
ใช่ที่ปรึกษาในการที่ตัดสินใจเราต้องเชื่อใจไว้ใจกันนะไม่ใช่แบบว่า
อืม
บางทีบางคนเนี่ยครับอ่าทำ YouTube ดังหกสิบล้านอ่ะอายุสิบสามลาออกจากโรงเรียน
อืม
อันนี้อันตราย
อืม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 
อันตรายเหมือนกันบางทีมันก็ก็แบบเร็วเกินไปในยุคของการที่จะทำอะไรเร็วรวดเร็วเกินไปแล้วไม่ได้ตัดสินใจแบบว่าให้ดีหรือมีที่ปรึกษาเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นข้อควรระวังมากแล้วก็เห็นเยอะมากครับพี่ลูกกอล์ฟบางทีออกมาเคว้ง ทำงานไม่มีแบบทำงานต่อไม่ได้แบบใช่และเด็กด้วยอะไรเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เพราะจริงๆพอมอง
น่ากลัว
พอมองย้อนกลับไปคือต่อให้เราจะเก่งหรืออะไรไงแค่ไหนนะในช่วงวัยสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเราก็ยังเป็นเด็กคนนึงนะแต่ณวันนั้นเราอาจจะคิดว่าเราโตเอ่อไม่รู้นีโน่จำความรู้สึกตอนที่เราอายุแบบมหกหรืออะไรอย่างงี้ได้ไหมที่ฉันแบบฉันยิ่งใหญ่ที่สุดแต่พอวันนี้พอเรามองย้อนกลับไปแบบโอ้โหเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมบางทีต้องต้องมีแบบที่ปรึกษาที่ดีต้องมีคนที่มีประสบการณ์จริงๆแล้วคอยแบบอย่างน้อยคือ ตบตบเรานิดนึงหรือแบบจูงมือเราหรือคอยแบบอุ้มเราโอบอุ้มเราในวันที่เราล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆคือสิบสาม
ใช่
สิบสี่ สิบห้านี้ก็ยังเป็นถือว่าเด็กเด็กเด็กมากเนาะพี่อยากจะเสริมนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาฟังกันเพราะว่าจริงๆคือวันเนี้ยเราอาจจะดูเหมือนเป็นคน
ใช่
Gen Y สองคนที่คุยกันแล้วกำลังมาพูดถึงทักษะในการเอาตัวรอดจากมุมมองของแบบคน Gen Y จากคน Gen Z แต่พี่คิดว่าจริงๆแล้ว Gen อื่นๆที่หลุดเข้ามาฟังไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ อยากจะให้เข้าใจนิดนึงว่าไม่ว่าเจนมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอะถ้าเรามีทักษะหนึ่ง ก็คือทักษะของการเป็นผู้ฟังที่ดีอะฟังแบบรับฟังจริงๆอะพี่รู้สึกว่ายังไงก็ตามเราเข้าใจกันมากขึ้นแน่นอนเราได้เรียนรู้จากกันและกันมากขึ้นแน่นอน เพราะว่าในวันนี้แบบว่าก็พยายามทำความเข้าใจพ่อแม่นะแบบที่แบบอายุหกสิบกว่าอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ดีลูกเล่นอยู่ใน TikTok ตลอดเวลาแล้วก็เต้น TikTok แล้วก็อยู่ดีก็แบบมีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าประหลาดประหลาดหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราลองคุยกับเขาลองถามเขาแล้วก็ลองรับฟังลองฟังกันจริงๆอ่ะพี่คิดว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากแบบ อ่าเจนใหม่นี้ มากมากแน่นอนอย่างหนึ่งเลยคือเขาเก่งขึ้นในหลายมิติจริงๆเพราะว่าโลกที่มันเปลี่ยนไปมันเป็นโลกยุคดิจิตอลมันเป็นโลกที่เราไม่มีอ่ะ นึกออกไหมเก่งขึ้นจนเราแบบโอเคต้องต้องยอมในบางครั้งอะพี่พูดตรงนะพี่พูดเลยว่าแบบโอ้โหเออเออเก่งไปเหอะดีแล้วมันเป็นเป็นสัญญาณว่าโลกมันกำลังส่งสัญญาณว่าหลายๆอย่างมันกำลังดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เนอะ
ใช่ครับ
โอเคเอาล่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องนั้นไปแล้วคราวนี้มา จุดเด่นทักษะจริงๆนี่เป็นไฮไลท์ทักษะสามอันที่คุณนีโน่สังเกตเห็นว่า Sprite อันนี้เป็นแค่ตัว Sprite เลยอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของ Gen Z ทั้งหมดแต่แค่แบบเด็กเด็กคนนี้ที่แบบดูแบบมีพลังดูแบบมีความคิดสร้างสรรค์อะไรเต็มไปหมดอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ได้รู้จักเขานะได้แต่แบบเห็นแต่จากจากใน
ครับ
เอ็ม วี จากอะไรอย่างเงี้ยแต่นีโน่น่าจะเป็นคนที่สัมผัสกับเขาโดยตรงรู้สึกว่า
ครับ
ทักษะอะไรสามอย่าง ที่คนคนนี้เขามีจริงๆแล้วนีโน่อยากให้เด็กคนอื่นๆมามาฟังอะไรเงี้ย
ครับเขาค่อนข้างเรียนรู้ได้ไวมากๆครับแล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยน้องเขาแบบมามาอยู่กับผมแค่แบบเป็นเด็กชงกาแฟยกกระเป๋าอะไรเงี้ยแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ยระหว่างแบบพี่พี่ที่ศิลปินเขาเข้ามาอัดเพลงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็เขาเนี่ยตั้งนั่งตั้งใจใจฟังวิธีการเขียนเพลงอะไรเงี้ยเหมือนแบบพยายามแบบ แกะพี่ๆเขาทำงานอะไรเงี้ยครับแล้วรู้ตัวอีกทีอ่ะเขาก็คือมาแต่งเพลงเองเลย อันนี้เซอร์ไพรส์มากคือเขาเป็นคนที่เรียนรู้ได้ได้เร็วแล้วก็ ผมว่าเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกครับกล้าแสดงความคิดเห็นที่แบบว่าเฮ้ยผมอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ผมมีไอเดียอย่างนั้นครับพี่ผมอยากทำเพลงแบบเนี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาเขาเป็นคนที่กล้ามาก แล้วก็ เขาเขาเขา ก็เป็นตัวของตัวเองสุดๆอะครับแบบแบบในในในเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นอยู่ซึ่งซึ่งซึ่งเขาไม่ได้แคร์ว่าโอเคเขาจะ ร้องจะแรปหรืออะไรเงี้ยเขาเขาเป็นคนที่มั่นใจความมั่นใจเนี่ยมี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 มากใช่ประมาณเนี้ยครับใช่
อืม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  อืมอืม อืม มีความมั่นใจสูง <coughs> มีความ เอ่อมุ่งมั่นตั้งใจแล้วกันเท่าที่พี่ฟังเมื่อกี้นอกนอกนอกจากที่เอ่อคุณโน่บอกว่าเรียนรู้ได้ไวแล้วพี่รู้สึกว่าการเรียนรู้ได้ไวอ่ะเรื่องหนึ่งแต่การที่เขาแบบนั่งมองเราแล้วก็นั่งแบบจดจ่อนั่งแบบนู่นนี่อะพี่ว่ามันเป็นสำหรับพี่มันดูเหมือนเป็น determination อ่ะเข้าใจคำนี้ปะ
ครับเข้าใจครับ
มันดูเป็นความแบบเฮีย ฉันแบบว่ามีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนี้ให้ได้หรืออะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น
ครับ
เนอะ ก็ประมาณนี้เนาะถ้าเป็นถ้าเราให้สรุปของของของ Sprite เนาะ
ครับผมผมผมว่าประมาณนี้ครับเพราะว่าเอ่อเขาก็ยังอยู่ในช่วงที่ถ้าถ้าถามตอนตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เขากำลังเรียนรู้ตาม stage ขึ้นไปเรื่อยๆใช่จากจากตอนที่ผมเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โอเคโอเคแล้วพี่คิดว่านอกจากเอ่อสไปร์จะเรียนรู้แล้วนีโน่ก็ต้องเรียนรู้แล้วตัวพี่ก็ต้องเรียนรู้นะฮะแล้วก็คุณผู้ฟังของเรามากมายก็ยังคงต้องเรียนรู้นะจริงๆตอนนี้ของเราเนี่ยก็จะมาประมาณแค่นี้นะฮะเพราะเรายังพูดถึงเรื่องของทักษะในการเอาตัวรอดนะฮะในยุคนี้เนาะจริงๆแอบอยากเชิญทุกคนนิดนึงเหมือนกันก่อนจะปล่อยปล่อยนีโน่ไปเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะคุยกับทุกคนต่อนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเชิญมาแบบว่าตอบ ตอบคำถามมานิดนึงละกันคุณคิดว่าทักษะอะไรบ้างนะฮะที่ คน Gen Z มี แล้วคุณรู้สึกว่าแบบว่าแบบเอ่อน่าจะเป็นทักษะที่มีประโยชน์ในการเอาตัวรอด นะฮะถ้าคุณเป็นคน Gen Z พิมพ์มาหน่อยหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคน Gen Y หรือว่าเป็น Gen อื่นๆนะฮะเป็นแบบเป็น boomer หรืออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทักษะนี้ฉันได้เห็นจากจากคน Gen Z เออเขาเขารู้สึกว่าอันนี้มันเป็น เอ่อจุดที่น่าสนใจลองพิมพ์มาหน่อยนะฮะหรือว่าถ้านึกไม่ออกก็ลองแชร์ทักษะ จากคนเจนตัวเองก็ได้ที่รู้สึกว่าเนี่ยเป็นเป็นทักษะที่การเป็นคนเจนนี้มันหล่อหลอมให้มันมีขึ้นแล้วน่าจะมีประโยชน์กับเจนอื่นๆก็ลองพิมพ์มาก็ได้นะคะโอเค เอ่อคำถามสุดท้ายก่อนจะส่งนีโน่ไปวันนี้จริงๆต้องขอบคุณนีโน่มากที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะเอ่อจะบอกนิดนึงว่า เอ่อถ้าวันนี้ มีเด็กคนนึง มาแบบมาหานีโน่แล้วเป็นแบบอารมณ์แบบอยากประสบความสำเร็จเหมือนสไปร์เลยพี่คิดว่าน่าจะมีไม่น้อยนะ
มีเยอะมากครับ
เยอะไหมเยอะไหมเป็นแบบพี่
ทุกวันเลยครับ
ปั้นผมให้เป็นเขาหน่อยผมอยากเป็นเขา
ทุกวันเลยครับ
เยอะปะล่ะเยอะปะล่ะเยอะไหมล่ะวันเนี้ย
ทุกวันเลยครับ ทุก อีเมลคือเข้าทุกเดือนนะครับพี่ลูกกอล์ฟอีเมล demo แบบน้องๆมีความฝันแบบโอ้โหแบบ
แล้วมันแล้วเราก็ไม่สามารถให้เลือกทุกคนได้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่อยากจะให้นีโน่แบบเอ่อฝากเผื่อเขามาแอบฟังอยู่ตอนนี้ก็คือว่าสมมติเขาเป็นคนที่ส่งมาแหละ เขาเป็นคนที่รอให้ ให้เราเป็นคนเปิดประตูให้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม
ครับ ครับก็
แต่ว่ามันมันกลับไปพร้อมความผิดหวังแหละเพราะเราไม่สามารถที่จะเปิดประตูหรือแม้กระทั่งหน้าต่างให้กับทุกคนได้แต่เขาก็ยังมีความฝันอะไรอยู่ถ้าวันนี้นีโน่แบบคุยกับพวกเขาได้ทั้งหมดเลยนะที่เมื่อกี้นีโน่บอกว่าส่งมาเยอะมากอยากบอกอะไรเด็กที่มีฝันเหล่านี้บ้าง
ครับก็อยากบอกน้องๆนะครับว่าผมผมดีใจมากๆที่ได้เห็นน้องๆที่ได้มีความฝันแล้วก็ เอ่อมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นตราบใดที่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จถึงคำว่าชัยชนะนะครับผมมองว่าอย่างน้อยถ้าเราก้าวออกมาทำ โดยที่เราไม่ตั้งคำถามมากเกินไปสมมติเราถามว่าเอ้ยเราอยากเป็นนักฟุตบอลอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ออกไปซ้อมเราไม่ออกไปลองเตะดูอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีทางรู้ใช่ไหมครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำอะเราเราชอบจริงหรือเปล่าเราบางทีเราอาจจะอ่าลองลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆประสบการณ์ก็จะหล่อหลอมให้เรามาเจอในสิ่งที่ในวันที่โอกาสมาถึงหรือว่าในวันเวลาที่มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับตราบใดคือคือผมก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนนะครับผมว่าโอกาสมีเสมอแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ที่ที่ทำอยู่อะผมผมก็ขอให้ทุกแบบประสบความสำเร็จนะครับยังไงก็รอวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกัน เหมือนน้องสไปซ์หรือหลายคนที่ผมได้ทำงานผมผมก็ยังอยากเจออยู่ครับ ครับ
โอเค อ่าวันนี้พี่เอ่อต้องขอบคุณนีโน่ที่มาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็หวังว่าเราจะเอ่อได้เจอกันอีก โอเคไหมคะ
ครับ
เนอะเนอะขอให้น้องโชคดีนะกับทุกอย่างเลยในในในชีวิตนี้นะคะ
ขอบคุณ
แล้วก็เนาะยังไงเดี๋ยวเราแบบว่า
ดีใจมากๆเลยได้คุยกับพี่ครั้งแรก
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณดีใจเช่นกันครับขอบคุณนะโอเค
ครับ
นีโน่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็สำหรับฟังกันในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะใครที่ตามกันมาตลอดก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะที่มาร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งกับชุมชนเล็กๆของเรานะคะในโลกออนไลน์นี้นะคะอยากให้ทุกคนไปตามนะคะแคมเปญ Learn to Earn นะคะของมูลนิธิ เอส ซี จี นะคะเข้าไปใน Facebook นะคะของ Learn to Earn ได้เลยนะคะเรียนรู้เพื่ออยู่รอดนะคะแล้วก็อย่าอย่าลืมเม้นต์กันมาเยอะๆแล้วกันในตอนนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะยังคงเหลืออีกหนึ่งตอนนะคะ กับทางมูลนิธิ เอส ซี จี นะคะแต่ว่าฟังกันของเราก็ยังคงมีอีกหลายๆตอนไปเรื่อยๆแล้วแต่ประเด็นที่น่าสนใจที่พี่อยากจะพูดนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันนะคะวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะบาย